สวัสดีครับ มาพบกับผม Pooh Zara Channel คนเดิมเพิ่มเติมคือ โปรโมทช่องอีกแล้วนะครับ ก็มาโปรโมทช่องของคุณ ไป นั่นแหละครับ ที่ผมเรียกว่าพี่ไปพี่ไปหรือว่าพี่ไบค์แหละโอเค นะครับลืมกดกระดิ่งว่ะ พอมันอยู่หน้าแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ให้คุณกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ อืม ก็ เขาก็รับทำแบนเนอร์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  แบนเนอร์แบนเนอร์หรือเปล่านะครับ ก็ไปดูที่เพจลีเพจลีเพจช่อง เกี่ยวกับก็คือราคากันเอง หนึ่งร้อย ทู intro สอง ดี สอง อัน intro สาม ดี สอง อัน เก้าสิบ ทู intro สอง ดี หนึ่ง อัน intro สาม ดี หนึ่ง อัน ห้าสิบ ทู intro สาม ดี รึบอันไหนดีกว่าผมว่า intro สาม ดี โอเค ติดตามกรึบ อืม นะครับสามร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามกันมาเด้อ โอเค ก็ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดี